สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะขอมาพูดถึงเรื่องว่าความรู้นะคะ เปรียบเสมือนคลังนะคะ คลังอะไรก็คลังหนังสือไงคะ ค่ะ ก่อนที่จะเกริ่นเรื่องนี้ก็คือขอเล่านะคะ ขอเล่านะคะ บอกต่อนะคะกับทุกท่านเลยค่ะว่าบางครั้งนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการสรรหาสิ่งต่างๆนะคะ ช่วงแบบนี้บางคนต้องเจอเผชิญเหมือนกับดิฉันเองนะคะ ความเครียดเรื่องอะไร โอเคค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องตกงานนะคะ เรื่องที่2เรื่องรายได้ที่หายไปนะคะ ค่าใช้จ่ายมันรอเรา แต่รายรับเราไม่มีนะคะ และเรื่องที่3ก็คือ เราจะ ทำยังไงอะเราอยากจะทำอะไรเราก็ไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชื่อว่า มันเป็นเช่นนั้นค่ะ ก็คือเรื่องที่3คือเป็นความเครียดนั่นเองล่ะค่ะ แต่ ทางออก มันมีอยู่ว่า ถ้าเราเชื่อนะคะว่าเราจะต้องพบทางรอด คือ เราคงจะห้ามไม่ได้ว่าห้ามทุกข์นะ ห้ามเครียดนะ ยิ้มไว้ ยิ้มไว้ จริงๆมันก็เป็นเช่นนั้นนะ แต่ถามว่าส่วนตัวนะคะ เจอสภาวะมาโดยตลอดเป็นระยะทางนะคะ เป็นช่วงๆของชีวิตก็ว่าได้นะคะ มันจะผ่านไปเรื่อยๆของช่วงเวลานะคะ ในปีนู้นปีนั้นปีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ละระยะทางเราจะต้องเจอปัญหา ก็เปรียบเสมือนที่เรา ตัวเองถีบจักรยานกว่าจะปั่นจักรยานเป็น ลองหลายรอบขึ้นคล่อมปั่นปุ๊บทรงตัวล้มพับล้มปุ๊บ พบบาดแผลเข่าถลอกขาถลอกมีเลือดออก กว่าเราจะขึ้นแล้วเราจะ นั่งจนแบบเราทรงตัวได้แล้วเราก็จะปั่นได้ นั่นคือความตั้งใจส่วนแรกและความพยายามตามมาอันดับที่2และอันดับที่3คือความอดทน อดทนต่อการบาดเจ็บหลายๆรอบและเราก็ต้องพยายามมันต่อไปจนเราปั่นจักรยานนั้นสำเร็จนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะพูดให้กำลังใจตัวเองด้วยและส่งต่อผู้คนด้วยเช่นกันค่ะกำลังใจเกิดจากตัวเรานะคะ เกิดจากตัวเราอันแรกและก็เกิดจากกำลังใจจากคนรอบข้างถ้าหากว่าใครมีพี่น้องแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่นะคะอยู่รอบกายสิ่งที่เราจะให้ได้ก็คือกำลังใจให้กันค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะคลัง หนังสือหรือคลังสมองของเรา เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะล้มมาสักกี่รอบ ถูกไหมคะ อย่างณเวลานี้เราคงจะ ไม่พูดไม่ได้ แน่นอนค่ะ ในเรื่องของสภาวะ ตกงานนะคะ ในเรื่องของ โรคโควิด นะคะ คือจะบอกว่าเรารู้แต่เราอย่าไปกังวลใจหนักเกินไปนะคะ คือโรคโควิดก็เปรียบเสมือนมันคือโรคร้ายแรงนั่นแหละ แต่ว่าเราก็คือรู้แล้วเราก็คือ ป้องกันตัวเอง เป็นหน้ากากอนามัยปิดไว้นะคะ มีสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดไว้พกติดตัวไว้หลอดเล็กๆนะคะ พกพาเวลาไปที่ไหนเราก็ฉีดที่มือเราเพื่อป้องกันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะโรคโควิดค่ะ อันอื่นก็เหมือนกัน ยิ่งขึ้นรถสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้สาธารณะ รถเมล์สาธารณะ รถไฟฟ้า MRT BTS Airport Link นะคะ ทุกอย่างสาธารณะเราก็ต้องป้องกันนะคะ ต่างคนต่างป้องกันกันนะคะ และเรื่องถัดมาก็ในเรื่องของ งานนะคะ ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันมีสภาวะไม่ต่างอะไรกับที่พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตกงาน แต่ สิ่งหนึ่งที่เราบอกตัวเองเสมอว่า เราก็ต้องหา หา หา หามันให้ได้ หามันให้เจอ ถ้าเราเจอแล้วเราก็ต้องวิกฤตณเวลาเนี้ย จะเรียกว่าอะไรไง คือเราก็ต้องลองทำดูก่อน เพราะถ้าหากว่าเราไม่อะไรนะ ถ้าเราไม่ลองทำอะค่ะ เราก็จะไม่รู้ว่าเราทำได้ไหม ถ้ามันมีงานให้ทำนะคะ ก็ดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเราได้มาเราก็ทำค่ะ เพราะณวันนี้ถามว่าคืออย่างน้อยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆคะ อย่างน้อยนะคะ เรามีไว้ก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายดีกว่าค่ะ เพราะเชื่อนะคะทุกคนจะเป็นเหมือนกัน มีรายจ่ายทุกเดือนนะคะ และทุกวันก็มีเช่นค่าข้าว ค่าเดินทาง ถูกไหมคะ แต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ท้อถอย เรารู้สึกว่าเราต้องต่อสู้ สภาวะไหนก็ตาม เราก็ต้องสู้ค่ะ ไม่ต้องเป็นช่วงโควิดหรอกค่ะ ทุกสภาวะหลายๆปีที่ผ่านมา สำหรับส่วนตัวนะคะ อุปสรรคมันมีมาตลอดแหละค่ะ เขาบอกไงว่าคะ หนทางมันไม่ได้ราบเรียบเนาะ มันก็ขรุขระนะคะ ล้มลุกคลุกคลานนะคะ พอมีพอใช้ บางทีก็ไม่มี บางทีเราก็ต้องทำอะไรที่มันทำได้ก็ทำไปเถอะค่ะ แน่นอนค่ะ ยิ่งยุคนี้นะคะ คนตกงาน อยากจะมาแนะนำค่ะ อยากจะแนะนำ จริงๆนะคะ ถ้าใครชอบขายของนะ แอปพลิเคชันตัวหนึ่งค่ะ เรียกว่าชื่อ Youpik นะคะ แนะนำดาวน์โหลดมาเลยค่ะ YOUPIK ที่ Play Store หรือ iOS ดาวน์โหลดมานะคะ ชื่อ Youpik นะคะ ดาวน์โหลดเลยนะคะ แล้วคุณก็จะพบในส่วนของหน้าตานะคะ แบบนี้นะ จริงๆอยากจะให้ลองโหลดนะคะ คือโหลดเพราะอะไร 1 มันเป็นแอปการ ช็อปนะคะช็อปซื้อสินค้าแล้วก็แชร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก แอปอื่นๆ เราก็เห็นกันอยู่รู้จักกันอยู่เนาะช้อปปิ้งออนไลน์เนาะแต่อันนี้เป็นช่องทางที่จะบอกว่าถ้าคน เล่นออนไลน์แล้วคุณเสียค่าโทรศัพท์มือถือ คุณใช้เน็ตอ่ะบางคนอาจจะใช้รายเดือนนะคะ หรือว่าเติมเงินนะคะ ก็เลือกเอานะคะ โหลดฟรีแล้วก็โหลดมาปุ๊บ คุณจะซื้อสินค้าวันนี้หรือวันไหนก็ได้หรือยังไม่ซื้อไม่เป็นไร เมื่อพร้อมคุณก็ซื้อก็เหมือนคุณสั่ง Shopee Lazada ทั่วไป แต่ Youpik เนี่ยก็คือ ทางเขาเรียก Youpik เนี่ย by Lazada นะคะ เป็นคนที่ เกิดขึ้นคำนี้ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เป็นโซเชียลแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้คนไทยอะค่ะ สร้างโอกาสและสร้างรายได้จากอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ คุณดาวน์โหลดแอปแล้ว คุณอย่าลืมใส่รหัสคำเชิญนะคะ 271647 บอกอีกรอบนะคะ ใส่รหัสคำเชิญเมื่อดาวน์โหลดมา 271647 เพราะว่าอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆนะคะ มหาลัยที่วัยเรียนนะคะ ได้มีรายได้ เราก็โหลดแอปนี้ได้นะคะ และสามารถที่จะเป็นกลุ่มสอนการเรียนรู้กันด้วยนะคะ เพราะเรามีรุ่นพี่แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีทีมงานที่คอยสอนนะคะ ถ่ายทอดให้ในกลุ่มไลน์เฉพาะด้วยนะคะค่ะ ทั้งนี้นะคะที่บอกว่าทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเราจะท้อแท้หรือ เผชิญกับปัญหาใดๆนะคะ ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนอดทนไว้ต่อสู้นะคะ ทุกสิ่งนะคะมันเกิดขึ้นมาแต่ เราต้องมี สติแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะ ให้กำลังใจตัวเองที่จะสู้แล้วก็เดินต่อไป เพราะว่า คนที่จะรักเราที่สุด นี่ไงคะตัวเราเองนั่นค่ะ รักตัวเราเองให้มากๆนะคะ และเราก็จะ คิดอะไรออกนะคะ เพราะตัวเองเชื่อค่ะ เพราะว่าตัวเอง ประสบปัญหาเรื่องของความเครียด ความทุกข์ใจ ความกังวลใจ มันผ่านมาพอสมควร แต่ สิ่งที่เป็นเพื่อนที่แสนดีที่สุดนะคะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าโรงเรียนเพื่อนที่เราคบเพื่อนที่เราคบนะคะคบหากัน สังคมที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ หนังสือที่เราอ่านอันแน่ จริงๆอ่ะมันก็เป็นอะไรที่หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว คุณชอบหนังสือเล่มไหนที่ประเทืองความรู้แก่ตัวเอง คุณก็อ่านเลยค่ะ เพราะตัวนี้มันดี มันดีมากๆ Seven Habits หรือเรียกอีกว่า 7 อุปนิสัยนะคะ คือมันก็คือเพื่อน เวลาที่เรารู้สึก คือเล่มใหญ่ขนาดนี้จะบอกว่าอ่านยังไม่จบนะ คือเลือกอ่านเป็นช่วงเป็นตอนเป็นบทที่เราสนใจเราชอบ รู้สึกว่ามันให้กำลังใจเราเวลาที่เราท้อ แต่สักพักหนึ่งเราก็อาจจะไปทำอย่างอื่น บางทีเราก็แบบ สมาธิสั้นเนาะบางเรื่อง <laughs> เป็นเหมือนกันไหมคะ คือจะบอกว่าข้อมูลบางครั้งที่เรามีหนังสือเป็นเพื่อนเนี่ย ข้อมูลบางครั้งที่เรามีหนังสือเป็นเพื่อน เพื่อนที่แสนดีนะคะ ก็คือตัวเจ้าหนังสือ เพราะว่าหนังสืออ่ะมันจะปลอบประโยเขาเรียกว่าปลอบประโยนเราได้ดีมากๆ ดียังไงอะคะ บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังฟุ้งซ่านหรือเปล่า เรากำลังคิดมากหรือเปล่า บางทีเรารู้สึกว่าเคยไหมคะ เราก็เครียดนะ แต่เราก็นั่งนิ่งๆสักพักนึงอะ แล้วเราพยายามมองไปข้างนอก แล้วเรารู้สึกว่า เราก็พยายามเขาเรียกว่ามีสติกับตัวเองอะ แล้วเราก็กลับมาใหม่ เพราะจริงๆจะบอกว่าหนังสือเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เพียง จริงๆนะเป็นคนที่ชอบเรื่องของการเขียนด้วยนะ แต่การที่เราเรียนคือเราเรียนการเขียนนะ แต่เป็นการเขียนของเราก็คือเป็นการเขียนแนวอิสระเนื้อไลฟ์สไตล์เราไม่ได้แบบว่าฟริกอะไรเยอะแยะ เรารู้สึกว่ามันเป็นการเขียนที่เราอยากเขียน แต่เราต้องมาอ่านสิ่งที่เราเขียนแล้วเราก็ต้องมาพัฒนาในการเขียนให้มันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นตัวของเรา คือเราไม่ต้องไปกดดันอะไรตัวเอง เล่มนี้ก็ดี จะบอกว่าชอบอาจารย์เขามากเลยนะคะ อาจารย์สมคิดนะคะ แต่ก็ซื้อมาจะบอกว่าเนี่ยยังอ่านไม่หมดนะ คือเหมือนกับว่าอ่านหน้าสองหน้าแล้วก็พักไป คือจะบอกว่าเป็นคนที่ช่วงนึงนะคะ คือชอบซื้อหนังสือไว้เก็บอะ ซื้ออ่านไม่หมด คือหนึ่งเราก็ดู เราไม่ได้แค่ดูแค่ปกนะเนี่ย เราก็ประเภทแบบว่าดูปกปุ๊บเราก็เปิดด้านในไส้ใน อันนี้เป็นกระดาษถนอมสายตาด้วยนะ คือจะบอกว่าการที่เรามีหนังสือเป็นเพื่อนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรารู้สึกดีมากเลยอะ เพราะว่าเราไม่เหงานะ คืออ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ การอ่านบนโซเชียลก็ดีนะ แต่บนโซเชียลบางทีอะค่ะ มันอาจจะต้องใช้เน็ตหรือใช้เวลาในการดาวน์โหลดข้อมูลเนาะ พอเราดาวน์โหลดข้อมูลมามันก็บางอย่างมันก็อาจจะแบบเราต้องใช้สายตาในการเพ่งเนาะ แสงสีฟ้าเราก็ต้องตัดแว่นให้มันกรองแสงเนาะ บางคนสายตาดีก็ดีไปค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่กำลังจะบอกต่อนะคะว่าไม่อยากให้ทุกคนเครียดนะคะ ในสภาวะ เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ตกงานแล้วโควิดก็มาร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเองนะคะ บอกตัวเองเลยว่า เราอะทุกข์มามากแล้ว แต่ถ้ามันจะมีเรื่องให้ทุกข์อีก ก็ไม่เป็นไร ก็เข้ามาเถอะ ก็แค่ตั้งรับมันให้ได้ แล้วก็ตั้งสติเดินหน้าต่อไป เพราะว่า บอกแล้วนะคะว่าหนทางอะมันไม่ได้ราบเรียบ แต่ถ้าเราเลือกที่จะเดิน เราก็ต้องเดินอย่างให้มันแกร่งอะ ให้มันแข็งแรงอะ เพราะว่า และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สุขภาพเราอะมันต้องดูแล คือถ้าเราอ่อนแอ โรคภัยมันก็จะตามหาเรานะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ สมองเราก็ต้องการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ ก็เราก็ทานอาหารที่มัน มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย มันก็จะได้ไปควบคู่กันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ได้ งานที่เหมาะสม เพราะยุคนี้ มันก็จะมีตัวช้อยให้เลือก อาจจะไม่มากเนาะ เพราะโอกาสมันเปิดก็คือเรื่องของโซเชียลค่ะ เราสามารถที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาใช้ได้ เพราะว่า 1 อุปกรณ์ของเรา เรามีมือถือ อย่างที่บอกว่าเรามีมือถือ เราใช้เน็ตจะไม่ว่าจะเป็นรายเดือนรายเติมเงิน ใช้เลยค่ะ เราโหลดแอปมานะคะ มันมีหมวดสินค้าและบริการให้เลือก เมื่อไหร่นะคะที่เรากดซื้อนะคะ นั่นหมายความว่าเราจ่ายเงินนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรายังไม่ได้ใช้ซื้อ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาค่ะ เพราะจริงๆอ่ะจะบอกว่าเรามีสังคมนะคะ สังคมพี่น้องสอนความรู้ให้แก่กันค่ะ เรามีกลุ่มเรียนรู้นะคะ นี่คือยกตัวอย่างกลุ่มเรียนรู้ของเรานะคะ นี่กลุ่มตัวอย่าง คือจะบอกว่ากลุ่มของเรานะคะ เรามีการสอน เรามีการบอกกันแบบพี่น้องนะคะ ติดปัญหาอะไรอะไรก็เราก็มาถามกันในกลุ่มได้นะคะ ดังนั้นเราสร้างสังคมที่ดีๆต่อกันค่ะ ถึงอยากแนะนำว่าดาวน์โหลดแอป Youpik เข้ามาลองใช้เรียนรู้กันดูนะคะ ถ้าใครที่แบบว่ายังไม่อยากจะชอบขายของแต่ไม่มีเงินลงทุน เพราะตัวเองก็ไม่มีเงินลงทุนนะ ถ้าเราก็เรียนรู้จากโซเชียลนี่ค่ะ เราก็เอาสินค้าที่อย่างเช่น เราอยากจะขายอาหารเสริมในผลิตภัณฑ์ตรงนี้เขาก็มีให้เลือก คือของเราเป็นสินค้าแบรนด์นะคะ เพราะว่า Youpik เขาจัดสรรสินค้ามาดี แล้วที่สำคัญเก็บปลายทางได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลใจใดๆเลยนะคะ โหลดแอปก็ใส่เลยค่ะ 271647 นะคะ รหัสนี้นะคะ ค่ะ เรื่องถัดมานะคะ ก็อยากจะมาให้นะคะ ขวัญกำลังใจทุกท่านค่ะว่า เราอยู่ด้วยการมีกำลังใจ อยู่ด้วยการมีความหวังเสมอค่ะ งานตอนนี้ถ้ามีโอกาสเราสมัครและเราได้งาน เราก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าถ้า ท่านทำได้ ท่านก็ทำนะคะ คือ จะบอกว่างานหายากไหมตอนนี้ ก็หลายๆปากบอกว่าหายาก แต่ที่เท่าที่เห็นบางทีเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าอายุเป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆบริษัทมักจะกำหนดที่อายุว่าห้ามเกินอายุเท่านั้นเท่านี้นะคะ อย่างเช่นตัวของดิฉันเองเลข4บวกบวกบวก คำถามเรากังวลไหมณเวลาที่เราหางาน แน่นอนค่ะ ไม่โกหกเลยเราก็กังวล แต่ในขณะเดียวกันความกังวลของเรา เราต้องสำรองแผน2และแผน3ไว้เสมอ ว่าถ้าไม่มีไม่ได้จะทำอะไรต่อไป เราต้องรู้ว่าตัวเรานั้นนะคะ ว่าเรามีความสามารถหรือว่าเรามีศักยภาพที่จะดึงอะไรออกมาใช้งานได้ ซึ่งเราเรียนหนังสือมาไม่ว่าคุณจะจบ แบบไหนนะคะ จบวุฒิอะไรสำคัญคือหัวใจต้องแกร่งแล้วก็ต้องก้าวต่อไปค่ะ ที่พูดได้ทุกวันนี้ก็คือตัวเองนะคะลำบากนะไม่ใช่สบาย แต่ กำลังใจเรามันร้อยร้อยคูณร้อยอะค่ะ เพราะเราท้อไม่ได้นะคะ อยากจะบอกทุกท่านเลยค่ะว่ากำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ อยากจะให้กำลังใจทุกคนเลย รับไปเลยค่ะกำลังใจรัวๆๆๆ นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทำสิ่งใดนะคะ คิดอะไรก็ขอให้คิดไตร่ตรองรอบคอบ แล้วก็ทำสิ่งนั้นที่ตัวเองอยากตัดสินใจนะคะ ถ้าได้งานอะไรก็ลองดูนะคะ ลองอดทนลองทำดูนะคะ แล้วก็อย่าทิ้งโอกาสกับดีๆที่อะไรเข้ามานะคะ เราก็เกี่ยวมันไว้นะคะ ก็อย่างเช่นโอกาสอย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยค่ะ โลกใบนี้นะคะ เราจะขายอะไรก็ได้ มันเป็นสินค้าที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะ เราลงทุนด้วยความสามารถของเรา เพราะเห็นหลายคนนะคะ ถ้ามีความรู้ ถ้ามีความสามารถ คุณก็ใช้เป็นไปเลยค่ะ คุณดึงศักยภาพเข้ามา ถ้าหากบางคนไม่มีเงินลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ แอปพลิเคชัน มันก็โหลดฟรีเพราะเราใช้เน็ตนะคะ ถ้าเราจะซื้อสินค้าแล้วปรับเขาเรียกว่าปรับ user เราให้เป็นผู้สร้างรายได้แล้วมีค่าคอมมิชชั่น นะคะ ก็คือเขาเรียกว่า Youpikker นะคะ สอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ แล้วสนใจนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ไม่มีปัญหาใดๆเลย เราคือครอบครัวนะคะ แล้วเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนนะคะ ที่ให้สิ่งดีๆต่อกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ อากาศตอนนี้ฝนตกนะคะ อย่าลืมพกพาร่มนะคะ อุปกรณ์ ป้องกันฝน แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ อย่าให้ตัวเองนะคะ ร่างกายอ่อนแอทรุดโทรมนะคะ ต้องดูแลตัวเองดีๆ ดูแลกำลังใจของตัวเอง และดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะ วันนี้ขอไปก่อน และมีโอกาสจะแวะมา <laughs> มาทักทายทุกคนนะคะ กำลังใจทุกคนให้ต่อกันทุกท่านเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ